สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1ครับผมเนี่ย รายการที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงิน ลาภผลพูนทวีครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อเงินรายการที่1ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผม หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์400 บาทพร้อมส่งครับผมนี่ นะครับ ในรายการที่1นะพี่นะนี่ นะครับ250 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่2ครับผม นะครับรายการที่2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่3ครับรายการที่3ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี12ครับผมนี่ รายการที่4ครับผมรายการนี้ นะครับรายการที่4ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่5นี่ อันนี้จะออกแบบว่าโนนโซน เนื้อเมกสิทธิ์เมกพัทนะพี่นะเนี่ย นะครับนี่ รายการที่5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นแพะรายการที่6นี่ เป็นแพะหลวงพ่ออ่ำหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะนี่ รายการที่6ครับ นะครับนี่ รายการที่6แล้วพี่นะ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผมนี่ เป็นพระปิดตาห้วยจระเข้นะพี่นะ รายการที่7ครับผม นะครับรายการที่7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาปู่ยิ้มรายการที่8นะครับรายการที่8ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่9รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับผมรายการที่9ครับผมรายการนี้ ครับ รายการที่9ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะนี่อีกด้านก็จะเป็นหลวงพ่อนินวัดหน้าต่างในครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อสองพี่น้องนะพี่นะนี่รายการที่10ครับผมรายการนี้ นี่ครับ รายการที่10ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม รายการที่11เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ มีก้นมีตอกระฆังนะพี่นะนี่ เห็นอยู่นะครับผมนี่ รายการที่11ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นปู่ทวดองค์นี้น่าจะเป็นของวัดปราสาทนะพี่นะนี่วัดปราสาทนะ นี่รายการที่12ครับผม นี่ครับรายการที่12ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับผมรายการที่13นี่ปี15ครับผมนี่ รายการที่13ครับผม ครับรายการที่13ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับผมนี่ รูปหัวใจนะพี่นะนี่ รายการที่14ครับผมนี่ครับ นะครับรายการที่14ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญ ฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่15ครับผม ครับรายการที่15ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกีบบัวหลวงปู่โต๊ะรายการที่16ครับผมนี่พระกีบบัวหลวงปู่โต๊ะรายการที่16ครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่16ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่17เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับผมนี่ รายการที่17เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับผม นี่ครับรายการที่17ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18 นี่ครับรายการที่18ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวด หลังเตารีดรายการที่19นี่องค์นี้ว่าพร้อมเลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เขาเรียก ปั๊มซ้ำหรือเปล่านะพี่นะก็ลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะนี่ หมายเลข19ครับผมนี่ นี่ครับนี่หมายเลข19ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่20 ครับหมายเลขที่20ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่21นี่ครับ องค์นี้ก็เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะพี่นะนี่ องค์นี้รายการที่21ครับผม นะครับ250 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22เป็น อันนี้เป็นปางอุ้มบาทนะพี่นะนี่ ปางอุ้มบาทครับผมรายการที่22ครับผมนี่ครับ นี่ครับรายการที่22ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงรายการที่23นี่ครับรายการที่23ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่24องค์นี้เป็นพระวัดสามปื้มนะพี่นะ นี่ พระอุสามปื้มครับผมรายการที่24ครับผม ครับรายการที่24ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็น สมเด็จจิตรลดารายการที่25นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อลีวัดอโศการามรายการที่26ครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อลีวัดอโศการามครับผม รายการที่26นะพี่นะ เหรียญบางๆเลยนะครับผมเนี่ย เหรียญบางมากเลย นี่ครับ รายการที่26ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมรายการที่27ระฆังหลวงพ่อเกษมปี16รายการที่27ครับผม นี่ครับรายการที่27ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นจปรครับผม รายการที่28ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นจปรครับนี่ ครับรายการที่28ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29เป็นปู่ทวด ปี07ครับผมเนี่ย ทวดปี07รายการที่29ครับผม นี่ครับรายการที่29ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่30นะพี่นะ ตรงนี้จะเป็น เนี่ยเมกะสิทธิ์เมกะพัดเมกะสิทธิ์เมกะพัดเนี่ยเขา เรียกอะไรเขาแกะเป็นแบบว่าเขาเรียกเป็นพระพุทธหรือเปล่านะเนี่ย เปิดพี่ท่านใดอาจทราบนะพี่นะเนี่ย ว่าเป็นของพระอาจารย์ท่านใดนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมนี่ เป็นแบบนี้นะพี่นะนี่ ไม่แน่ใจว่าจะแกะเป็น อะไรอะ สมเด็จหรือเปล่าหรือว่าไง นี่ครับผมเนี่ยรายการที่30ครับผมเนี่ย250 บาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ